ตอนนี้ทำพระทา
ใคร ทาทากินเหรอ ว้าน่ากินน่ากิน
พี่มาชาอยู่ได้ไง
ทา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 กินกินอะไรวะเนี่ย
ตอนเช้าไม่กินข้าว ถ้าทานะ
No
เหมือนกันเหรอ
ทากินแล้ว
ไม่ได้เหมือนกัน
ทาทาพี่วาชาเขา
มา
ไปเอาไก่มากินเดี๋ยวนี้ เร็วๆ เนี่ยต้องให้แบบ ต้องให้ออกคำสั่งเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยกระเทียมเจียวเหรอ อร่อย
อะไร
อร่อย
ကရင်ကအာရပါရလည်းနဲ့ဆိုဒီမှာဗီဒီယိုရတယ် လို့
เบาๆอาหารเบาๆ
นี่ไง
สไตล์การกิน เฮ้ยทาทากินอย่างเงี้ยอร่อยใช่ไหม
อะไร
มันน้อยไปไหมเนี่ยเส้นอะทาทา
ဒါစင်နော်အိမ်မှာဘယ်နှပ ကကြိတ်
เดี๋ยวเพิ่ม
ข้าวสองจานแล้วจ้ะ
อะไรนะ
น้องทาทาข้าวสองจานแล้ว
<laughs> แม่ไปเอามาเร็วๆไปตักไก่มาเอาให้ทาทากินก็ได้เนี่ยโอทาทากินไก่ไหม
สามตรงกลาง
เฮ้ยมันเปื่อยนะมันไม่เหมือนไก่หรอก เออไปเอามาดิไปตักมาไป
เปื่อยดิพี่แกหนูต้มกี่โมงรู้ไหม
มาแล้วมา
ไปเอามาไปเอามากิน
ตี 4:30 หนูลงมาต้มแล้ว
ก็นั่นแหละไปเอา เธอลงมาอะไร <laughs> ตีสี่ครึ่ง
ต้มไก่ให้เปื่อย
เร็วๆ ไปเอามากิน
ไป
เอาไหม
ที่มาใส่ชาเราไป
เดี๋ยวหลานชายฉันไม่โต
แล้ว
เขาอยากได้ลูกสาวเดี๋ยวหลานชายฉันไม่โตเร็วๆ <laughs> ไม่ค่อย อะไรนะ แม่มาชาไม่ค่อยอินกับคำว่าหลานชายเขาอยากได้ลูกสาวไง นี่น้องทาทานะคะน้องทาทา ทาทาเธอใส่ชุดนอนอีกแล้วนะเนี่ย
หนู ไม่ได้อาณาค่ะหนูอาณาเสียของมันหนูไปชุนหนอค่ะ
<laughs> หนูไม่ได้อาบน้ำหรอ
เอาเอา
<laughs> อาบอาบวันนี้อาบเหรอ
เอา เอา
เอออันเนี้ยน้ำ เดี๋ยวไปดูแม่มาชาเดี๋ยวจะพาไปดูแม่มาชานะคะ นี่เราก็แพ็คของไว้ เสิร์ฟ แม่ โหเร็วๆไปเลยอุ้ยน่ากินมากก็บอกอยู่ว่ามันเปื่อยมากก็ไปกินร่อนเลยจ้ะ เอาไปซดน้ำยังได้เลยเนี่ยเอาไปใส่อย่างนี้ยังได้เลยเนี่ย อ๋อที่กินนี่คือคลุกแค่ไออันนี้เหรอ
ไอ้เนี่ยไอ้ทาทาคูปลาร้า
เนี่ย อ๋อคลุกปลาร้าอ๋อแม่เหรียญอันนี้ง่ายที่เขาแบบรีวิวว่าอร่อยอ่ะ เป็นอีกหนึ่ง item คือน้ำปลาร้าที่แบบว่าเขาแบบรีวิวกันในชาวเน็ตนะจ๊ะตัวนี้ไปแล้วจ้าครัวเล็กๆของเรา แม่เสิร์ฟ
ဘာလို့လဲ
เช้าเช้าแบบนี
ဒီမှာစိတ် ချလာ
ส่วนของเราก็เหมือนเดิมนะจ๊ะ กล้วยปิ้ง มัน <laughs> กินกับ กาแฟดำ อันนี้อะไร เอาอะไร ทิชชู่ เออ พี่ต้องซื้อทิชชู่ ท้าลองสิ ไก่อ่ะ เออ ลองเลย
รู้ใช่หรือไม่ล่ะ
มาวะ
ยามสิ
ไม่เอา
จืดใช่ไหมจืดใช่ไหม
จืดค่ะ
อืม
ไม่
หนู
อาจารย์ชอบกิน
หมายถึงว่าให้เอาเนื้อมันมากินกับไอ้เนี่ยขนมจีนเนี่ย
อืม
เออ พอถ่ายแม่ชาแล้วมันแบบ
ที่มางอลง
มันย้อนแสงนิดนึง
ไม่ไม่ไม่
ทำไมอ่ะ
อืม หนูไม่ชอบกินไก่เยอะ
กินได้ นี่นะจ๊ะ breakfast <laughs> ใส่พริกอีก มาชาเธอเอาไก่ไปกินด้วย
อืมอืม
ต้องบังคับตลอด เบาๆ 4 นาทีวันนี้นะคะ ไปแล้วจ้า กล้องพี่มันไม่ค่อยโฟกัสเลยอะ
พี่เกดไม่ถ่ายเป็นน้องนันค่ะน้องทำหมดแล้วจ้า
โอ้
แม่ยังไม่ได้กินเลย
แม่ยังไม่กินเลยนะคะ แม่มาชา แม่มาชามัวแต่ลุกนะคะ
อืม
ลูกสาว <laughs> ทุกวันนี้มีลูกสาว ลูกสาว ถ้าวันไหนไม่มีขนมให้เลยไง ถ้าวันไหนไม่มีขนมให้ไป
บ้านนี้ไม่มีขนมเลย
<laughs>
กันละ ลูกสาว
ๆดูแล้ว
ก็
เขาก็มาเอาแล้วนะกาวางก็มาเอาแล้วเยี่ยมมาไม่มีนะงอน
เหมือน งอนอีก
ดูแล้วมา
<laughs> เหมือนอันนาเลยอะทาทาเธออยู่กับอันนาเยอะเธอ <laughs> เหมือนอันนา
อืม
พอพี่ไม่มีขนมให้ก็งอน <laughs> เนาะเมื่อวานเขางอนไหมเขางอนพี่
เมื่อวานมาขนมหมดอ่ะงอน และน้องแทงกินบอกใครกินไม่รู้
เหรอ เออ
งอน
ขนมอันไหนโดนัทเหรอ
ไม่ใช่พี่เคซื้อมา
อ๋อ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 เออ
ข้าวเหนียวเขียวๆอ่ะ
ไม่ใช่ทองม้วนสด
อืม
เออ ไปแล้วจ้าแซ่บๆ